สวัสดีครับ อยู่กับ Fosch Auto Door นะครับ ตอนนี้เราทำอยู่ที่ทองหล่อนะครับ เป็นอเวนิว อยู่ชั้น 4 เป็นร้าน อันนี้เป็นร้าน The Penthouse นะครับ ก็ใช้เป็น ปุ่มกด แต่ว่าเป็นแบบ No Touch นอกในเลยนะครับ แล้ววันนี้มาเพิ่มตัว Microwave Sensor อันนี้เป็นบานไม้นะครับ บานก็ค่อนข้างจะเล็กอยู่โอสัก 2-3 รอบโอ นี่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เป็นบานไม้ใส่กระจก ก็ เราตั้งใจทำให้เปิดประมาณหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบานมันเล็กมันอาจจะมีการ สั่นเยอะนะครับ แล้วก็ความเร็วปิดนี่ก็ปรับให้ ช้ากว่าปกตินิดนึงเนื่องจากว่าประตูเล็กแล้วมันวิ่งเข้ามาหากันเนี่ยมีจังหวะที่บีบคนได้เร็วมันจะเกิดการกระแทกได้ ก็สามารถดูข้อมูลได้นะครับ ที่ Facebook นะครับเพจประตูออโต้ดอสหรือถ้าเข้าเว็บไซต์ก็ www.foschautodor.com นะครับ ตัวนี้ที่เขาทดสอบอยู่เป็น safety ถ้าเรายืนตรง safety ตัวนั้นก็จะไม่ปิด แล้วก็มีตัว เซ็นเซอร์ด้านบนด้วยนะครับ ที่จะช่วย ไม่ให้ประตูปิด นี่นะครับ ก็จะหลังจากปรับแล้วก็จะ smooth ขึ้นนะครับ ก็จะทำงานได้เงียบลง แล้วก็วิ่งได้นุ่มนวลขึ้น โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆ หรือว่ามีรูปแบบประตูสวยๆ เดี๋ยวจะ เอามาอัพเพื่อจะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ เบอร์โทรก็ 089-774-2669 หรือถ้าเพื่อนๆสะดวกเป็น Line ก็ได้นะครับ เป็น Line Official @ แล้วก็ Fanta นะครับ โอเค ฝากติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ